สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ป่าอาทิตย์อัสดง อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงจักรวรรดิเทียนหุน เมืองเทียนโตฮั่ววีเฮ่าอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เมื่อเขาคิดถึงเมืองเทียนโต เพราะนั่นคือที่มาของสำนักถัง แต่ตอนนี้เมืองนี้อยู่ในมือของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และเขาต้องช่วยจักรวรรดิเทียนหุนเข้ายึดเมืองนี้ในอนาคต หากเป็นไปได้ฮั่ววีเฮ่าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะดำเนินการอย่างไร เขาต้องเข้าไปที่ป่าอาทิตย์อัสดงเพื่อตรวจสอบว่าเจ้าขนใหญ่และเจ้าขนเล็กไม่เป็นไร และถ้าพวกเขาสบายดีทุกอย่างก็จะเรียบร้อย จากนั้นเขาจะต้องสำรวจไปรอบๆอาณาเขตของจักรวรรดิเทียนหุน เขาอยู่คนเดียว และด้วยเหตุนี้จึงง่ายกว่ามากสำหรับเขา ในการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนทุกรูปแบบ เขาต้องการเห็นการประจำการของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และเขาก็ต้องการที่จะค้นหาว่ามีคนของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กี่คน ที่อยู่ในจักรวรรดิเทียนหุน เขายังต้องการค้นหาร่องรอยของถังหยา และมาเสียวเถา กระบวนการนี้อาจใช้เวลานาน และนั่นเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้เขาไม่ต้องการพาหนานชิวๆมาด้วย มันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะหลบหนีตามลำพัง แต่สิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปถ้าหนานชิวๆอยู่กับเขาฮั่ววีเฮ่าพึ่งพาการตรวจจับทางจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขา ในขณะที่เขาบินไปในอากาศ แม้ว่าเขาจะบินเข้าไปในเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทรา แต่เขาก็สามารถหลบเลี่ยงพวกมันฮั่ววีเฮ่ากังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของราชาหมีน้ำแข็ง ดังนั้นเขาจึงควบคุมความเร็วในการบินของเขา พวกเขามาถึงนอกเมืองเทียนโตหลังจากสองวัน การป้องกันของเมืองเทียนโตนั้นเข้มงวดกว่ามาก เมื่อเทียบกับเมืองมังกรฮั่ววีเฮ่าสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลว่า มีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศมากมายเหนือเมือง ธงของจักรวรรดิสุริยันจันทราโบกสะบัดตามสายลม บนกำแพงเมือง และมีทหารจำนวนมากคอยลาดตระเวนและยืนเฝ้าอยู่ เขามองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเมืองอย่างชัดเจน แต่เขาไม่กล้าเข้าใกล้จากในอากาศฮั่ววีเฮ่าจ้องไปที่เมืองเทียนโตและเขาคิดว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราต้องมีทหารจำนวนมาก ประจำการอยู่ภายใน โดยพิจารณาจากสถานการณ์ เมืองเทียนโตเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิเทียนหุน และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดในทวีป จักรวรรดิเทียนหุนต้องโจมตีอย่างต่อเนื่อง หรือซุ่มโจมตีจากกองกำลังของพวกเขาในเงามืด และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการป้องกันรอบเมืองเทียนโตจึงแน่นหนา หากสำนักสันโดสอเหล่านั้นเป็นผู้เคลื่อนไหว เมืองเทียนโตก็เป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดของพวกเขา ต้องมีวิญญาจารย์ที่ทรงพลัง เพราะมีทหารจำนวนมากคอยคุ้มกัน สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์น่าจะมีผู้มีอำนาจอยู่ที่นี่ด้วย และข้าจะลองดู เมื่อกลับจากป่าอาทิตย์อัสดงฮั่ววีเฮ่าหันกลับมาและตรงไปที่ป่าอาทิตย์อัสดง เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเจ้าหญิงเหวยน่าและคนอื่นๆ จากสำนักดั้งเดิมกำลังทำอะไร ขณะที่พวกเขาเจอกันที่เมืองรุ่งเรือง พวกเขายังคงแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นพลเมืองที่สูญเสียประเทศของพวกเขา ป่าอาทิตย์อัสดงอยู่ใกล้กับเมืองเทียนโตมาก และฮั่ววีเฮ่าก็สามารถมองเห็นป่าทึบจากระยะไกลได้ ในป่าลึกมีแสงสีระยิบระยับจางๆ แน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายถึงชีวิต ระวังตัวด้วยเสียวไป ป่านี้มีพืชร้ายแรงอยู่ข้างในฮั่ววีเฮ่าเตือนราชาหมีน้ำแข็งข้างๆเขา ราชาหมีน้ำแข็งหัวเราะและกล่าวว่า สบายใจได้ท่านปู่ พิษคือสิ่งที่ข้ากลัวน้อยที่สุด นอกจากพิษของจักรพรรดินีน้ำแข็งแล้ว สัตว์วิญญาณแห่งขั้วโลกเหนือยังอาศัยอุณหภูมิที่ต่ำมากของเรา ในการต้านทานพิษร้ายแรงแทบทุกชนิด ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ นั่นเป็นความจริง ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของข้าไม่กลัวพิษ และราชาหมีน้ำแข็งนั้นแข็งแกร่งกว่าข้ามาก จักรพรรดินีหิมะได้หาผู้ช่วยที่ดีให้ข้าแล้ว และทุกอย่างก็ปลอดภัยขึ้นมากเมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนคนนี้ นี่คือเหตุผลที่ฮั่ววีเฮ่ารู้สึกมั่นใจ ในการสืบสวนเมืองเทียนโตก่อนหน้านี้ในวันนี้ฮั่ววีเฮ่านำราชาหมีน้ำแข็งเข้าไปในป่าอาทิตย์อัสดงและเขาก็เดินไปตามเส้นทางที่เขาคุ้นเคยเช่นเดียวกับราชาหมีน้ำแข็งที่เดินตามข้างเขาฮั่ววีเฮ่าแตกต่างอย่างมากจากตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรกในตอนนั้นตอนนั้นเขายังอ่อนแอมากและเขาไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ตอนนี้เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่น่าเกรงขามซึ่งเกือบจะเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากดูดซับน้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับอย่างต่อเนื่องทุกวันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาฮั่ววีเฮ่ารู้สึกได้ว่าเขาอยู่ใกล้กับคอขวดนั้นและการค้นพบนั้นทำให้เขาประหลาดใจจริงๆพลังวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบสี่เท่านั้นเมื่อเขาออกจากเมืองสื่อไหลเคอร์เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนเล็กน้อยแต่เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังผลักดันไปสู่คอขวดถัดไปความเร็วในการฝึกฝนนั้นเร็วเกินไปแน่นอนเหตุผลที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือการที่เขาดูดซับน้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับและจักรพรรดินีหมะก็อยู่ที่นั่นเพื่อนำทางเขานอกเหนือจากการสร้างแกนวิญญาณของเขาแล้วความเร็วในการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขายังเพิ่มขึ้นอย่างมากแกนวิญญาณของเขาช่วยให้เขาเพิ่มพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกฝนหุบเขาหยินหยางใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วฮั่ววีเฮ่าปลดปล่อยเขตแดนการไล่ลำท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งขั้นสูงเพื่อขับไล่หมอกพิษขณะที่เขาพาเสี่ยวไปเข้าไปในหุบเขาฮั่ววีเฮ่าและเสี่ยวไปลงมาจากท้องฟ้าเข้าไปในหุบเขาแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าตกตะลึงทันทีเมื่อพวกเขาเข้าไปในหุบเขาบ่อน้ำหยินหยางยังคงเป็นสวรรค์บนดินเมื่อครั้งล่าสุดที่เขาอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้มีหลายสิ่งที่แตกต่างกันมีพืชหลายชนิดเติบโตหนาแน่นภายในหุบเขารอบๆบ่อน้ำหยินหยางแต่ทุกอย่างดูวุ่นวายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพืชจำนวนมากที่อยู่รอบๆได้หายไปและบางพื้นที่ถึงกับเผยให้เห็นดินที่ว่างเปล่ามีเพียงสมุนไพรและพืชที่เป็นอมตะในวงในเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นอย่างที่เป็นยิ่งไปกว่านั้นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตก็ดูเหมือนจะวุ่นวายเล็กน้อยสมุนไพรอมตะบางตัวในวงในดูเหมือนจะเคลื่อนตัวไปรอบๆเกิดอะไรขึ้นมีใครเข้ามาไหมฮั่ววีเฮ่าคิดต่อไปในขณะที่เขาเดินไปที่บ่อน้ำหยินหยางเจ้ามาที่นี่ก็แล้วเขาไม่ได้อยู่ใกล้บ่อน้ำหยินหยางเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นราชาหมีน้ำแข็งสะดุ้งเมื่อเขาหันกลับมาอย่างระมัดระวังเขาเห็นดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่ที่โยกไปมาและเห็นได้ชัดว่ามันแสดงอารมณ์อันน่าเศร้าออกมาสบายดีไหมดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่คือดอกหอมอมตะและฮั่ววีเฮ่ารีบทักทายเธอดอกหอมอมตะเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองอย่างชัดเจนไม่ข้าไม่สบายเลยตั้งแต่พวกเจ้าส่งไอ้สองตัวนั้นเข้ามาบ่อน้ำหยินหยางของเราก็ไม่ค่อยดีอะไรนะฮั่ววีเฮ่าตกตะลึงชั่วขณะจากนั้นเขาก็รู้ว่าความยุ่งเหยิงรอบๆบ่อน้ำหยินหยางนั้นเกี่ยวข้องกับเจ้าขนใหญ่และเจ้าขนเล็กมีอะไรงั้นเหรอเจ้าขนใหญ่และเจ้าขนเล็กสร้างปัญหาให้กับเจ้าหรือเปล่าฮั่ววีเฮ่าถามอย่างกังวลเล็กน้อยพวกมันสร้างมากกว่าปัญหาดอกหอมอมตอบอย่างเศร้าสร้อยว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าพวกเราบางคนยังมีเรี่ยวแรงอยู่บ้างเราคงกลายเป็นอาหารในท้องของพวกมันไปแล้วพวกมันไม่ใช่หมีพวกมันคือหมูสองตัวดูชั้นนอกเดิมที่มีสมุนไพรและพืชทุกชนิดที่มีอายุพันปีแต่พวกมันกินหมดแล้วพวกมันยังฉลาดแกมโกงและคิดที่จะกินเรามากกว่าหนึ่งครั้งเราไม่กล้าฆ่าพวกมันเพราะเจ้าบ้านที่เราพึ่งพิงเพื่อความอยู่รอดก็ยุ่งเหยิงหากเจ้าไม่มาเราจะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อจัดการกับพวกมันและนั่นเป็นเพราะพวกมันมีอำนาจมากเกินไป ถ้าเราไม่จัดการกับพวกมันเร็วๆนี้พวกมันอาจจะกินพวกเราทุกคนฮั่ววีเฮ่าไม่คิดว่าเจ้าขนใหญ่และเจ้าขนเล็กจะสร้างปัญหามากมายเขารีบขอโทษข้าขอโทษข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นเช่นนั้นครั้งนี้ข้ามาเพื่อพาพวกเขาออกไปไม่ต้องห่วงดอกหอมอมตะถอนหายใจด้วยความโล่งใจสมุนไพรและพืชที่เป็นอมตะมากมายได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่คล้ายคลึงกันรอบตัวพวกเขาพวกเขาจะต้องระวังสองตัวนั้นที่จะกินพวกเขาทุกวันและใช้ชีวิตแบบนั้นมันอยากจริงๆนั่นอะไรสถานที่นี้ดูน่าสนุกจังน้ำนั้นน่าสนใจราชาหมีน้ำแข็งไม่สนใจการสนทนาของฮั่วหวีเฮ่าและดอกหอมอมตะความสนใจของเขามุ่งความสนใจไปที่บ่อน้ำพุน้ำแข็งแทนเขาอุทานอย่างมีความสุขในขณะที่เขาพูดและเขาก็ก้าวไปทางนั้นเสี่ยวไปกระโดดขึ้นไปในอากาศและลงไปที่บ่อน้ำพุม้าแข็งเสียงของดอกหอมอมตะหยุดนิ่งและเห็นได้ชัดว่าตกตะลึงเล็กน้อยนี่หรือคือมนุษย์ปัญญาอ่อนทำไมเขาถึงกระโดดลงไปที่บ่อน้ำพุน้ำแข็งเพื่อนของเจ้ากำลังจะฆ่าตัวตายฮั่ววีเฮ่าพูดขึ้นอย่ากังวลเรื่องเขาเขาจะไม่เป็นไรราชาหมีน้ำแข็งพุ่งเข้าใส่บ่อน้ำพุน้ำแข็งและหายตัวไปในน้ำอย่างรวดเร็วฮั่ววีเฮ่าถามดอกหอมอมตะเจ้าขนใหญ่และเจ้าขนเล็กพวกเขาอยู่ที่ไหนพาข้าไปหาพวกเขาหน่อยหัวของดอกหอมอมตะชี้ไปข้างหนึ่งและพูดว่าพวกมันอยู่ตรงนั้นสองตัวนั้นกำลังกินหรือนอนเพื่อย่อยสมุนไพรพวกมันนอนหลับเร็วความสามารถในการย่อยอาหารของพวกมันแข็งแกร่งเกินไปพวกมันกินทุกวันและย่อยทุกวันและพวกมันดูดซับทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะไปดูกันเลยนำพวกมันออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เราไม่สามารถยืนหยัดกับพวกมันได้นานก็ได้ใจเย็นใจเย็นข้าจะเอาพวกมันออกไปฮั่ววีเฮ่ารู้สึกผิดมากที่ขนใหญ่และขนเล็กก่อให้เกิดอันตรายต่อพวกเขาอย่างมากสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่บรรพบุรุษของสำนักถังถังซานเคยไปมาก่อนเขาปล่อยให้สถานที่แห่งนี้ถูกทำลายไปไม่ได้เขารีบไปในทิศทางที่ดอกหอมได้ชี้ให้เห็นและสมุนไพรและพืชต่างๆก็เปิดทางให้เขาขนใหญ่และขนเล็กกำลังนอนอยู่ในชั้นนอกมีพืชและสมุนไพรค่อนข้างน้อยอยู่ข้างๆและมีเศษซากอยู่ที่มุมปากของขนใหญ่แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่ารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นพวกเขาเพื่อนสองคนนี้เปลี่ยนไปเร็วมากความกระหายของหมีกรงเล็บทองนั้นเหลือเชื่อและฮั่ววีเฮ่าก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อพวกเขายังอยู่ในสำนักถังอาหารที่พวกเขาต้องรวบรวมมาเลี้ยงนั้นเทียบเท่ากับปริมาณที่ทุกคนในสำนักถังกินทุกวันแต่ถ้าว่าพวกเขาสูงน้อยกว่าสามเมตรเมื่อพวกเขาออกจากสำนักถังผ่านไปไม่ถึงปีแต่ตอนนี้ขนใหญ่และขนเล็กสูงอย่างน้อยเจ็ดเมตรแม้ว่าพวกเขาจะยังคงห่างไกลจากการเป็นหมีกรงเล็บทองที่โตเต็มที่แต่การเติบโตของพวกเขาก็ยังเร็วเกินไปขนาดและโครงสร้างปัจจุบันของพวกเขาหมายความว่าอย่างน้อยพวกเขาคือหมีกรงเล็บทองที่มีการฝึกฝนนับพันปีความแข็งแกร่งของหมีกรงเล็บทองไม่สามารถวัดได้จากจำนวนปีที่ฝึกฝนที่สัตว์วิญญาณปกติถูกวัดโดยหมีกรงเล็บทองพันปีทำให้สัตว์วิญญาณหมื่นปีหวาดกลัวเช่นเดียวกับหมีกรงเล็บทองตัวแรกที่ฮั่ววีเฮ่าพบในตอนนั้นแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำลายล้างมากเกินไปแต่พวกเขาก็เติบโตเร็วมากฮั่ววีเฮ่าไม่รู้ว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเปยไปส่งขนใหญ่และขนเล็กมาที่นี่ดอกหอมและสมุนไพรอมตะอื่นอนุญาตให้พวกเขาอยู่ได้เพราะฮั่ววีเฮ่านั่นเป็นเพราะหุบเขาที่บ่อน้ำหยินหยางของน้ำแข็งและไฟนั้นใหญ่มากและสมุนไพรทุกประเภทเช่นโสมและหงสี สามารถเห็นได้ทุกที่ พวกเขาทั้งหมดเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ จากมุมมองของดอกหอมอมตะหมีสองตัวนั้นสามารถกินได้สองสามร้อยปี และพวกมันก็ยังกินไม่หมด แต่สิ่งที่พวกมันไม่รู้ก็คือ ความกระหายของหมีกรงเล็บทอง ไม่สามารถตัดสินได้จากขนาดของพวกมัน พวกมันมีความสามารถในการย่อยอาหาร ที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปมาก และพวกมันก็กินไม่หยุดตั้งแต่มาถึง พวกมันยังคงกินอาหารตามปกติเมื่ออยู่ที่สำนักถัง และพวกมันย่อยอาหารตามปกติ แม้ว่าพวกมันจะกินเยอะในตอนนั้น แต่ความอยากอาหารของพวกมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่นับตั้งแต่พวกมันมาถึง สมุนไพรและพืชในสถานที่แห่งนี้ ถือเป็นสมุนไพรที่หายากและแปลกใหม่ และทุกสายพันธุ์ก็ใช้รูปแบบของพวกมัน จากการกลั่นพลังปราณแห่งสวรรค์และโลกจำนวนมากหมีกรงเล็บทองดูดซับพลังปราณแห่งสวรรค์และโลกได้ดีมาก ขนใหญ่และขนเล็กจะกินทุกวัน จากนั้นพวกเขาก็จะนอนหลับและย่อยทุกอย่าง ในขณะที่พวกเขานอนหลับก่อนที่จะกินอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่ฮั่ววีเฮาเห็นภาพดังกล่าว เช่นเดียวกับที่ดอกหอมอมตะกล่าว หากเวลาผ่านไปอีกนาน และขนส่วนใหญ่ขนเล็กมีพลังเพียงพอ พวกเขาอาจจะจัดการสมุนไพรอมตะเหล่านี้ สมุนไพรอมตะเหล่านี้เป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืช และพวกมันไม่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ ในทางกลับกันหมีกรงเล็บทองนั้น เกือบจะเป็นสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวที่สุด และการต่อสู้คือจุดแข็งของพวกมัน บรรพบุรุษของพวกมันในสมัยโบราณ อาจเป็นบุคคลที่สามารถต่อสู้กับมังกรยักษ์ได้ฮั่ววีเฮาจ้องไปที่สองคนนี้อย่างโกรธเคือง แต่เขารู้สึกมีความสุขอยู่ลึกๆภายใน การเติบโตของขนใหญ่และขนเล็ก ได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสำนักถังอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย รู้สึกดีมากดีจัง ท่านปู่ข้าไม่ต้องการที่จะจากไป ที่นี่สบายเกินไป เสียงของเสี่ยวไปดังมาจากน้ำพุน้ำแข็งฮั่ววีเฮาส่ายหัวไปมา เสี่ยวไปกำลังว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน และไร้กังวลภายในบ่อน้ำพุน้ำแข็ง ในรูปร่างดั้งเดิมของเขา และร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีฟ้าออกมา ดูเหมือนว่าเขาจะสนุกกับตัวเองมาก ดอกหอมอมตะพูดไม่ออก และสมุนไพรอมตะอื่นก็ตกอยู่ในความเงียบ พวกเขาคิดว่าขนใหญ่และขนเล็กมีขนาดใหญ่พอ แต่พวกเขาดูเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา นอกจากนี้ราชาหมีน้ำแข็งที่ยังคงว่ายน้ำอย่างมีความสุข ไม่ได้ปิดบังรัศมีของเขาเลย และคลื่นน้ำแข็งที่น่ากลัวทำให้ต้นไม้ผลไม้ไฟ ซึ่งอยู่ด้านข้างของบ่อน้ำพุน้ำร้อนสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้หมีน้อยสองตัวได้ทำให้พวกเขามีปัญหามากพอแล้ว ถ้าหมีตัวใหญ่มากตัวนี้อยู่ที่นี่ มันคงต้องใช้เวลา สองสาม วันเพื่อกินพืชทุกต้นในที่นี้ พืชทั้งหมดในสถานที่นี้กลัวความปลอดภัย และไม่มีใครกล้าส่งเสียง พวกเขากลัวที่จะทำให้ฮั่ววีเฮ่าและหมีตัวใหญ่โกรธเคืองฮั่ววีเฮ่าสาปแช่งภายใต้ลมหายใจของเขา ในขณะที่เขาเปิดใช้งานโลกลึกลับ และเขาเหวี่ยงขนใหญ่และขนเล็กด้วยมือแต่ละข้าง เข้าไปในโลกลึกลับ เขาสร้างพรมแดนภายในโลกลึกลับ เพื่อปกป้องหมีจากการถูกทำร้ายจากปีศาจที่อยู่ด้านใน ก่อนที่เขาจะไปถึงข้างๆน้ำพุน้ำแข็งสุดขั้ว เขาไม่กลัวน้ำพุม้าแข็ง เพราะการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา อุณหภูมิรอบๆน้ำพุม้าแข็งนั้น ใกล้เคียงกับอุณหภูมิรอบๆถ้ำน้ำแข็งลึกลับ และอาจสูงกว่าบริเวณด้านในของถ้ำ ลักษณะเด่นของสถานที่นี้คือปากของน้ำพุน้ำแข็ง อยู่ร่วมกับบ่อน้ำพุน้ำร้อน ท่านปู่ อาการบาดเจ็บของข้าหายเร็วมากในที่นี้ แต่ข้าหิวนิดหน่อย สมุนไพรในพื้นที่ทุกแห่งรอบๆบ่อน้ำหยินหยาง เกือบจะเหี่ยวเฉาเมื่อได้ยินว่าเขาหิว คราวนี้ร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้าน ฮั่ววีเฮ่าเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆ เมื่อเห็นว่าพวกเขามีปฏิกิริยาอย่างไร เขาจำได้ชัดเจนว่าเมื่อตอนที่เขาอยู่ที่นี่ครั้งแรก ต้นไม้เหล่านี้สูงและทรงพลังเพียงใด ข้าจะหาอะไรให้เจ้ากินเมื่อเราออกไปข้างนอกเจ้าพูดว่าน้ำพุน้ำแข็งช่วยให้เจ้าฟื้นตัวได้ใช่หรือไม่ราชาหมีน้ำแข็งพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่าสถานที่นี้เต็มไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดจากสวรรค์และโลกมากมายและมันก็สะดวกสบายมากข้าไม่อยากจากไปอีกแล้วทำไมไม่ให้ข้าอยู่ที่นี่ท่านปู่ท่านมาหาข้าได้หลังจากที่ท่านทำธุรกิจเสร็จฮั่ววีเฮ่าลังเลไม่ดอกหอมอมตะร้องออกมาทันทีข้าขอร้องเจ้าฮั่ววีเฮ่าพาเขาออกไปข้าจะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการแม้ว่าสิ่งที่เจ้าต้องการจะมากกว่าขีดจำกัดของบรรพบุรุษถังซานเจ้าสามารถเอาสิ่งที่เจ้าต้องการเราจะให้ความร่วมมือตราบเท่าที่เจ้าไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายเราได้โปรดพาเขาไปมิฉะนั้นเราจะต้องถึงวาระฮั่ววีเฮ่ายิ้มเมื่อได้ยินคำพูดของดอกหอมอมตะและกล่าวว่าข้าละอายใจมากข้าได้รับความช่วยเหลือมากมายจากพวกเจ้าแล้วข้าจะเอาอะไรเพิ่มเติมได้อย่างไรดอกหอมอมตะไม่ลังเลแม้แต่น้อยไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการเรามอบสิ่งของให้กับเจ้าตามความประสงค์ของเราพวกเขาทุกคนจะให้บางอย่างกับเจ้านอกจากจักรพรรดิย่าเงินคำที่เราไม่สามารถทำอะไรได้สิ่งที่เรามอบให้เจ้าก็น่าจะเพียงพอสำหรับเจ้าที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายข้าแค่หวังว่าเจ้าจะออกไปทันทีหลังจากรับสิ่งเหล่านั้นดอกหอมอมตะเหย่าหัวดอกไม้เบาๆในขณะที่มันพูดและยาดอกหอมอมตะที่ฮั่ววีเฮ่าเคยเห็นมาก่อนก็ลอยออกไปเม็ดยาสีชมพูส่งกลิ่นหอมในขณะที่มันลอยไปทางฮั่ววีเฮ่าฮั่ววีเฮ่าจับมันโดยไม่รู้ตัวเม็ดยานั้นอุ่นและส่องด้วยเฉดสีชมพูในมือของเขากลิ่นหอมที่อ่อนโยนของมันทำให้เขารู้สึกสดชื่นและสบายอย่างไม่น่าเชื่อดอกหอมอมตะมีอาการซึมเศร้าเล็กน้อยแค่นี้พอไหมข้าจะพาหมีออกไปโดยไม่ถามเอาอะไรจากพวกเจ้าเลยแต่ถ้าว่าเขาได้รับบาดเจ็บและข้าจะอยู่ที่นี่กับเขาเป็นเวลาสองวันก่อนที่เราจะออกเดินทางฮั่ววีเฮ่าพูดความจริงแม้ว่าสมุนไพรและพืชที่เป็นอมตะที่นี่จะเป็นศัตรูกับเขามาก่อนแต่เขาได้รับความช่วยเหลือจากที่นี่ค่อนข้างมากเขาไม่ได้เก็บความแค้นหรือความเกลียดชังใดๆต่อพืชเหล่านี้เลยนอกจากนี้บรรพบุรุษของเขาถังซานได้ทิ้งสถานที่นี้ไว้เบื้องหลังเขาจะปล่อยให้ราชาหมีน้ำแข็งทำลายล้างที่นี่ได้อย่างไรแต่ดอกหอมอมตะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นดอกหอมอมตะว่าฮั่วหวี่เฮ่ากำลังประชดประชันเมื่อได้ยินคำพูดของเขาและใช้ภาษาของต้นไม้เพื่อสื่อสารกับพืชชนิดอื่นทันทีไม่นานก่อนที่กองของดีทุกชนิดที่พืชอมตะผลิตขึ้นก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของฮั่วหวี่เฮ่าตัวอย่างเช่นยางต้นผลไม้ไฟอยู่ในกองนั้นต้นผลไม้ไฟเห็นได้ชัดว่ากลัวฮั่วหวี่เฮ่าที่ไม่พอใจมันแล้วมันก็แทบจะเอายางผลไม้ไฟของมันออกมาแทบทุกส่วนพืชอื่นๆได้ช่วยเหลือตัวเองและเกือบทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถผลิตได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ